สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนี่เป็นคลิปที่100กว่าแล้วนะจำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่
ใช่ค่ะ110กว่าๆละ
110กว่าแล้วครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ มาถ่ายหน้าร้านนะครับ ความนี่ร้านเรา นี่ทางเข้าร้าน
ผ่าน ผ่าน
ทางเข้าร้านอยู่ทางนี้
อ่าฮะ
เราเข้ามานี่เข้าได้2ทางนะครับ
โอเค อ่าฮะ
เผื่อว่าใครอยากจะแวะมาอุดหนุน ของในร้านของเรา
เออ
นอกจากที่เราจะมี gift shop นะครับมีของขายแล้วแล้วมีคอร์สออนไลน์คอร์สตัวต่อตัวด้วย
อือฮึ อืม
ใครสนใจก็ทักมาใน Line @bigink เนาะมา
อ่ะเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเลย วันนี้ก็เราก็จะมาอัปเดตที่เราสักเป็นสีแดงกัน
อืม
เราจะมาอัปเดตว่าสีแดงตอนแผลหายแล้วเป็นยังไง เผื่อว่าใครจะชอบแบบว่าโทนไหนสีของยี่ห้อไหนอะไรเงี้ย
อืม
เมื่อครั้งที่แล้วเราสักของยี่ห้อ มี Eternal กับ Radiant
ครับ
นะครับผมมี3เฉด นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ครับ
นะครับผม
ไปดูกัน
ไปดูที่ไหนครับ เดี๋ยวจะไปตามนางแบบมาก่อน
โอเคโอเค
มาครับผมเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน
ยังไง ครับ
ใกล้ๆเลยไม่เป็นไร
อันนี้หลังผ่านไปกี่วันแล้วคะเนี่ย
อันนี้เราประมาณ2สัปดาห์ได้ครับ
อืม
น่าจะประมาณ2สัปดาห์ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเด็กๆลูกๆเนี่ยมาแกะเล่น
อ๋อ
มาแกะแผลเล่นด้วยนะครับ เราทบทวนกันอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้นะครับชุดตรงนี้นะครับ
ครับ
เป็น ตัว Light Red
ครับ
อันนี้ Dark Red
ครับ
แล้วก็ Crimson Red
อืม
ชุดข้างหน้าเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
อืม
อันเนี้ยเป็นของ Eternal หมดเลย
ครับ
นะครับชุดนี้เป็นของ Radiant
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ สีแรกนะครับ สีแรกเอาเป็นตัว Light Red ก่อนของไอ้ Radiant อ่ะมันจะติดส้มๆหน่อย
อืม
นะครับ
ส้มส้มเลยแหละ
เนาะ
อืม
นะครับของ Radiant จะติดส้มหน่อยส่วนของ Eternal มันอมชมพูไหม Light Red มันดูติดชมพูหน่อยๆอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เนาะ ติดชมพูหน่อยๆถามว่าจะแดงไหมก็ยังไม่ได้แดงขนาดแดงอ่ะ
เออมันไปโทนชมพูซะมากกว่าหวานๆหน่อย
ใช่ ใช่ใช่ น่าแปลกใจ
อืม
นะครับผมต่อไปก็จะเป็นตัว Dark Red นะครับในของ Dark Red เนี่ย อันนี้ของ Eternal อันนี้ของ Radiant ของ Radiant จะมีความหม่นกว่าอาจจะเป็นเพราะชิ้นนี้มันถูกแกะด้วย
อ่าอันนี้ถูกแกะเนาะ
ใช่เด็กๆมาแกะเล่นติดเสื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบด้วยสายตาจากโทนแล้วอะสีของ
อืม
Eternal เขาค่อนข้างไปในความเข้มที่เป็นแดงจริงๆมากกว่าแต่ว่าแล้วแต่เรานะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อเปรียบเทียบว่าอะไรดีไม่ดีเนาะแต่ว่าเราจะใช้โทนไหนในงานแบบไหนมากกว่า
อืม อืม
ต่อไปครับ อันสุดท้ายนี่เป็นตัว Crimson Red ตัว Crimson Red เนี่ยอันนี้ของ Eternal อันนี้ของ Radiant
อืม
ถ้าเราสังเกตดูนะ Radiant อ่ะเขาจะไม่ได้มีสีที่สด
อืม
ในโทน3สีเนี้ย สีเขาจะเป็นสีที่มีความ แบบเหมือนเราถูกเขาเรียกอะไรถูกผสมไปแล้วอ่ะถูกผสมไปแล้วให้มันดู soft ลง
อืม
แต่สีของ Eternal เขาจะ ชัดๆเลยเห็นไหม
อืม
ใช่ชัดๆเลย เหมือนงานพวกนี้เราทำงานที่มันเป็นการ์ตูนเป็นอะไรเงี้ยผมว่ามันสีมันจะสวย
อืม
แต่พอเป็นพวกดอกไม้พวกงานที่มันต้องให้โทนที่มันแตกต่างอ่ะของ Radiant ผมว่าค่อนข้างดี
อืม
แต่ว่าโทนของไอ้ Crimson Red เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ
อ่าใช่แต่ว่า
มันใกล้กันมาก
ไอตัว Radiant มันออกหนูว่าออกไปทางส้มอีกนิดนึงนิดนึงออกส้มนิดนึง
มันติดชมพูบางๆ
อะไรอย่างนั้น
ในนี้ด้วยนะครับใส่แว่นดูมองไม่ค่อยชัดจริงๆมันถ้ามองผ่านๆอ่ะ
อืม
อันที่ชัดที่สุดอ่ะน่าจะเป็นตัวนี้
อืม
ตัว Dark Red ที่ค่อนข้างแตกต่างอาจจะเป็นเพราะว่าโดนแกะออกด้วยแหละ
ที่แบบว่าหมายถึงว่า
โทนค่อนข้าง
สีแดงเป็นสีแดง
เป็นสีแดงแล้วก็ค่อนข้างต่างกัน
อือฮึ
ในที่นี้หมายถึงว่า Dark Red เหมือนกันแต่ให้สีที่ต่างกันนะครับ
เป็นแดงที่ถูกต้องเงี้ยเหรอ ไหม
ไม่รู้ว่าแดงถูกต้องในโลกนี้ใครจะเป็นคนบัญญัติ
<chuckles> โอเค
หมายถึงว่าถ้าเลือกว่าสมมุติเราจะใช้สักสีแดงสักสีหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
ชิ้นเนี้ยต้องเป็นสีแดง
เออ
ผมว่า Dark Red คือคำตอบนั้น
อ่า Dark Red
ของ Eternal นะ
อืม
นี่ เห็นไหมครับ
อือฮึ เอามาค่ะ
ครับผมก็ อันนี้ก็จบกันไปแล้ว
ครับ
นะครับกับการอัปเดตสีแดง
อืม
นะครับผมก็ เพื่อนๆก็คอมเมนต์กันมาเยอะมากตอนนี้
อืม
ผมตอบกันไม่ค่อยทัน
อืม
นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาหลายเรื่องให้สอนนั่นสอนนี่เดี๋ยวเราจะทยอย
อืม
ทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคนไหนใจร้อนเนี่ย มาเรียนกับเราได้
เออ <chuckles>
ผมก็มีคอร์สทั้งออนไลน์นะครับทั้ง onsite ตัวต่อตัวมาแล้วก็ได้ปรึกษาผมได้ถามผมโดยตรงด้วย
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะไป onsite ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่วงเดือนตุลาเราจะมีเปิด เวิร์กช็อปกันที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับผมวันเวลาเนี่ย ประมาณต้นเดือนเดี๋ยวเราลองดูกันอีกทีเพราะว่าเราไปสักกันอยู่แล้วผมไปคนเดียวรอบนี้แต่ว่าก่อนที่จะสักเราก็จะมาเปิดรับ2วัน
อืม อืม
ก็ฝากติดตามไว้นะครับผมจะชี้แจงกันอีกทีหนึ่ง นะครับผม
มาเจอกันใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ <chuckles>
โอเคไว้เจอกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์บ่าย 3กับ Big Ink Tattoo Studio สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โอเคค่ะหนีรถค่ะไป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  <chuckles>